ครับ วันนี้ เพจเกษตรพารวยเราจะ พามาดูวิธีการเสียบยอดพุทราครับ การเสียบยอดพุทราแบบง่ายๆ อุปกรณ์ที่ใช้ ก็จะมีนี่ครับ กรรไกรตัดกิ่ง มีคัตเตอร์ครับหาซื้อได้ทั่วไป แต่ต้องเป็นคัตเตอร์ที่ใหม่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เทปพันกิ่ง แล้วก็ กิ่งยอดพันธุ์ดีครับ ตัวนี้จะเป็นกิ่งเบอร์ 13 ครับพุทราหิมะขาว ตอที่เราจะเปลี่ยน ยอดก็คือตัวนี้จะเป็น ตอเดิมจะเป็นพุทราน้ำอ้อยเบอร์ 12 นะครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะเปลี่ยน ครับ เมื่อเราได้ กิ่งพันธุ์ดีมาแล้ว ตัวนี้จะพันด้วยพาราฟิล์มนะครับ จะพันด้วยพาราฟิล์ม เห็นไหมครับ พันแล้ว ทีนี้ก็จะ ทำการเฉือน เป็น ปากฉลามนะครับ เนี่ย ไม่ทราบว่าจะเห็นไหมครับ ก็จะเป็นปากฉลามอย่างนี้ ทีนี้ มันดูต้นตอที่เรา จะใช้เสียบนะ ในต้นตอ แผลที่เราตัดไป เราก็มาเฉือนนิดนึงนะ เฉือนรอยคัตเตอร์ที่ รอยกรรไกรตัดกิ่งที่เราตัดไว้ แล้วก็ผ่า ลงไปนะ ผ่าไปประมาณ 1 นิ้วครับ สังเกต1ใบคัตเตอร์ก็พอครับ นี่ครับประมาณนี้ พอได้แล้วครับ แล้วก็เสียบ ยอดพันธุ์ดีเข้าไป เสียบให้ฝั่ง เนื่องจากกิ่งพันธุ์จะเล็กกว่าตอใช่ไหมครับแล้วก็เสียบ ให้แผลชิดด้านใดด้านหนึ่งครับ นะ แผลชิดด้านนี้ด้านนี้ไม่ชิดไม่เป็นไรครับ เมื่อแผลชิดแล้ว เราก็พันครับ จะเทพันกิ่งพัน พันจากด้านล่าง พันให้แน่นเลยนะครับ พันจากด้านล่างขึ้นข้างบน พันลงมา ด้านล่างอีกรอบหนึ่งครับ พันให้แน่นเลยนะครับ พันให้ตึงมือไว้ครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ พันไว้แค่นี้ครับ เพื่อป้องกัน ช่วงนี้หน้าฝน มือใหม่อาจจะทำให้ น้ำเข้าที่แผล บางคนอาจจะพันไม่สนิท แผล อาจจะโดนน้ำได้ครับ เราต้องใช้ถุง พลาสติกมาครอบที่แผลไว้มาครอบที่กิ่งไว้ อีกชั้นหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อป้องกันน้ำฝน ที่จะเข้าแผลนะครับ เดี๋ยว จะถุงพลาสติกครอบให้ดูครับ ครับนี่คือถุงพลาสติก ถุงใส่แกงทั่วไปนะครับ ครอบไว้เลยครับ สำหรับมือใหม่ ที่กลัว น้ำจะเข้าแผลครับ จะมัดไว้นะฮะ พันไว้แค่นี้ครับ ช่วยในการ น้ำไม่เข้าแผลนะครับ เราจะพาไปดู ต้นตอยต้น ที่เราทำไว้ครับ ว่า ผ่านไป2 สัปดาห์แล้ว ที่ผมทำไว้ครับมันจะเป็นยังไงไปดูครับ นี่ฮะต้นนี้ ตอนนี้ครับที่เราทำไว้ครับ เริ่มแล้ว เหมือนกันเลยครับ อันนี้จะเป็นตอเบอร์12เหมือนกันครับเราจะแกะดูครับ อันนี้เริ่มแตกยอดแล้วครับได้2 อาทิตย์ เดี๋ยวใช้คัตเตอร์ตัด เดินไปนิดนึง นี่ครับ ต้นที่ ทำไปก่อนหน้านี้แล้วครับ2 อาทิตย์ครับอาจจะ ถอดถุงให้ดูครับ เนี่ย ที่เราทำไปครับ ฮะสังเกตนะฮะเนี่ยยอดเริ่ม โผล่ขึ้นมาแล้วมี1 2ครับ โผล่มา2ยอดเลยครับ นะฮะ นี่เลยฮะ เห็นไหมฮะ มีสองยอดเลยครับ มาดูอีก นี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ฮะ ถอดให้ดูเลยครับ เมื่อมียอดโผล่ขึ้นมาแล้วก็สามารถถอดถุงพลาสติกออกได้เลยครับ แสดงว่าติดเรียบร้อยแล้ว นะตัวนี้ก็หนึ่งยอดครับกำลังโผล่แล้วสองครับ ตัวนี้ก็โผล่ก็ติดกับสามครับเนี่ย ตัวนี้ครับง่ายมากครับ พุทราจะเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ เพื่อนๆลอง ไปเสียบยอดดูครับ เป็นวิธีที่ง่าย ๆ ครับ สงสัยก็ถามเข้ามาได้เลยครับ ยินดีที่จะตอบทุกท่านครับ